ว้าว
Wow, Mama.
ว้าว
สวัสดีครับ
วันนี้ออสการ์จะทำอะไรนะลูก
อยากทำอะไรเนี่ยผิดตัน
อ๋อ ออสการ์จะทำพิซซ่า ออสการ์อยากทานพิซซ่านะคะ แม่ก็เลยจะทำแบบเร็วๆ แบบว่าที่เรามีที่บ้านนะคะ เป็น homemade นะคะทุกคนค่ะ เป็นแบบ homemade เนาะ ก็จะมีแค่แผ่นขนมปัง มีแฮม มีเอ่อ มีชีสนะคะ มีมอสซาเรลลาชีส แล้วก็ออริกาโน
Three.
แล้วก็ซอสพริก แล้วก็มายองเนสแค่นั้นนะคะ ทำแบบง่ายๆนะคะสำหรับเด็กน้อยนะคะ ทุกคนค่ะ เดี๋ยวมาเรามาเริ่มกันเลยเนาะลูกเนาะ โอเคครับ มาค่ะ ขั้นตอนแรกใส่ซอสมะเขือเทศลงไปนะคะ
Oh.
หนักไหมลูกเดี๋ยวมามาช่วย จับนะคะ
It's wrong. I get that up.
อ๋อ โอเค โอเค อ๋อ มันหนัก เอาบีบลงไป อ๋อ เก่งจังเลย เก่งจังเลยลูก เก่งมากๆครับ หลังจากนั้นนะคะ หลังจากนั้นนะคะ ก็
Hmm.
ใช้ช้อนเกลี่ย ที่แผ่นขนมปัง
We have to try your done.
อ๋อ หนูอยากทำใช่ไหมลูก โอเค แล้วก็ตามด้วยมายองเนสนะคะ มายองเนสลงไปสักหน่อยนะคะ อุ้ย มายองเนสก็จะหมดนะคะ ทุกคนค่ะ อ๋ออ๋อ เรียบร้อยนะคะ มายองเนสก็จะเป็นตะปุ่มตะป่ำตะปุกตะปุกนิดนึงนะคะ เพราะว่ามันจะหมดแล้วนะ หลังจากนั้นก็ใส่แฮมนะคะ เอาใส่แฮมลงไปครับลูก
Mm-hmm.
ใส่ใส่แบบนี้เดี๋ยวมาเดี๋ยวมาทำให้ดู ใส่แบบนี้นะคะ อืม
Mm-hmm.
โอเค
Okay.
โอเค น้องอยากทำเองนะคะ น้องอยากทำเองค่ะลูก เอาค่อยๆใส่ มือล้างเรียบร้อยแล้วนะคะ มือออสการ์ล้างเรียบร้อยแล้วนะคะ ใส่ดีๆสิลูก ใส่ลงไปครับ
Mm-hmm.
ลงไปเยอะๆเลยลูก น้องออสการ์อยากทานพิซซ่านะคะ เอาตรงนี้ด้วยครับ
Yeah.
ตรงนี้ด้วย ตรงนี้ด้วยครับลูก โอเค หลังจากนั้นนะคะ หลังจากนั้นนะ ตามด้วยชีสนะคะ
Jag kan inte.
เออ เดี๋ยวมาม่าใส่ให้ครับลูก
Jag kan inte.
อ๋อ ใส่เยอะใส่น้อยแล้วแต่อ่ะ โอเค อยากทำเอง เอาใส่ไปตรงนู้นลูก เร็วๆ ถ้าบ้านไหนมีผัก มีเอ่อข้าวโพด มีแครอทก็ใส่เข้าไปได้เลยนะคะ ปรับตามที่เราชอบเลยนะคะทุกคน ปรับตามที่เราชอบเลยนะคะ โอเคนะคะ ทุกคนค่ะ โอเคนะคะ หลังจากนั้นก็ใส่ออริกาโนลงไปสักนิดหน่อยนะคะ จะใส่ก่อนใส่หลังแล้วแต่นะคะ
Mm.
แต่ว่าใส่ก่อนก็ดีนะ มันจะได้หอมๆเนาะ
Jag kan
ใส่ลงไปเลยนะคะ
Jag kan.
โอเค ใครจะ top ด้วยซอสมะเขือ เทศก็ได้นะคะ
Jag kan, mamma.
เดี๋ยวเดี๋ยวมาม่าจะใส่ top มะเขือเทศด้วยอันอันนึงนะคะ แค่ให้มันดูไอ้นี่เนาะ อ๋อ ไม่ใส่ดีกว่าเนาะทุกคนเนาะ เดี๋ยวเอาไว้ใส่ตอนมันออกมาเนาะ โอเค
Nu jag kan jag den.
โอเค เดี๋ยวเราเอาไปใส่เอ่อหม้ออบลมร้อนกันเลยนะคะ อบที่อุณหภูมิ หนึ่งร้อยหกสิบ องศาสัก สี่ห้า นาทีนะคะทุกคน โอเคนะคะ แผ่นแผ่นพิซซ่าเราเราก็เอาลงที่หม้ออบอบลมร้อนเรียบร้อยแล้วเนาะ ก็อย่างที่บอกนะคะ หนึ่งร้อยหกสิบ องศาประมาณ สี่ถึงห้า นาทีทุกนะคะทุกคน เดี๋ยวเรามาดูกันเลยเนาะ เอาไปเลยค่ะ
Jag kan jag
โอเคค่ะทุกคน เดี๋ยวมาดูกันเลยนะคะ ว่าหน้าตาพิซซ่าเราจะออกมาแบบไหน ว้าว ดูค่ะ น่าทานมากเลยค่ะทุกคนจ๋า
Mamma,
ครับลูก
Mamma,
เอาออกมาจากหม้ออบลมร้อนเรียบร้อยแล้วนะคะ ดูหน้าตาค่ะทุกคนจ๋า ว้าว
Wow.
ว้าว เอาทานกันเลยลูก ระวังร้อนนะ เป่าก่อน เป่าก่อน เป่าเป่า อร่อยไหมลูก <laughs> ฝรั่งน้อย อยากทานพิซซ่า อร่อยไหมลูก ค่อยๆทานนะลูกนะ เคี้ยวด้วยนะ โอ้ อร่อยใช่ไหมครับ พิซซ่า homemade ของออสการ์ครับผม
Mm? Bye bye.
บ๊ายบายครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้น้องออสการ์กับมาม่าด้วยนะคะ แล้วก็อย่าอย่าลืมฝากกระดิ่งไว้ เพื่อดูคลิปต่อไปด้วยนะคะทุกคน เฮ้ยดัวบ๊ายบาย enjoy วิ่งวิ่ง
Ring ring.
บ๊ายบายครับ